เรามาลอง test ตัวเครื่องก่อนนะครับ กดค้างไว้ประมาณสามวินะครับ เราใส่น้ำไปเพื่อทดสอบนะครับซีล เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ นี่จะเป็นอุณหภูมิจริง อันนี้จะเป็นอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะครับ ของลูกค้าก็จะมีตัวเครื่องหนึ่ง ม้วนฟิล์มหนึ่งนะครับ เรา test ของลูกค้าเลยนะครับ กล่องนี้เรา เอาของลูกค้ามา test นะครับ วันนี้ก็เป็นเซตกล่องที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ยี่สิบสองคูณสิบหก เจ็ดร้อยยี่สิบใบนะคะ อยู่ในนี้ หนึ่งแถวมีหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะครับ โอเค เครื่องใช้งานได้ปกติพร้อมส่งนะครับ